สวัสดีครับ มื้อนี้สิพามากินหนังหมูกรอบนะครับ ที่เฮาอบไว้ในช่วงค่ำเว็นนะครับ เพิ่งกรอบพี่น้องเอ้ย อบไว้ 3 ชั่วโมงเพิ่งกรอบ หนังกรอบดังปอกปอก พุ้นล่ะ คอกเบิ่งบ่นะ โอ้ย พุ้นล่ะ พุ้นล่ะ มึงดู ทั้งเนื้อในนี่นุ่มแน่น กระดูกหมูออกพุยๆ พุ้นล่ะครับ มื้อนี้ได้มากินผู้เดียวนะครับเด้อ เพราะว่าแม่บ้านเพิ่นออกไปธุระ สัตว์ว่า เอา ได้โอกาสพอดีซุมื้อ เพิ่นก็ลอยมา ซุมื้อเพิ่นก็ลอยมา มื้อนี้ไปได้มีโอกาสได้มากินผู้เดียวเนาะ โอ้ย ก็เสียดข่อยแล้วแหละ สวดแล้วล่ะข่อย ข่อยบ่ได้สนใจละบัดนี้ บ่ได้มองฟ้ามองหมอกบ่ได้ละบัดนี้ แนวมันแซ่บเนาะ ผู้ใดสิอยากกินนำเนาะ หนังกรอบ ยำบ่ได้ดังพัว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 ปานแข้วสิหลุดโลดพี่น้องเอ้ย มาเลยครับ มากินนำกันนะครับ มื้อนี้ สำหรับมื้อนี้ล่ะบ่มีหยังมากมาย เราไปกินอยู่ผู้เดียวนี่ล่ะ ได้มีโอกาสได้มากินผู้เดียวจักมื้อแหน่จั่งซี้นะครับ อันนี้เป็นหนัง เป็นขาหมูอบโอ่งนะครับ เป็นขาหมูอบโอ่ง อบประมาณ 4 ชั่วโมงพุ้นล่ะ ตั้งแต่เที่ยงพุ้นล่ะ ได้เห็นพุ้นล่ะครับ อบเอามากินนะครับ โอ้ย อบสูตรนี่ เนื้อแน่น เนื้อแน่นปิ๊กเลย หนังก็กรอบดีนะครับ เอ้า แล้วสิมีสูตร อาจจะมีมาเฮ็ดสูตรมื้อหลังนะครับ มื้อนี้ก็เอามากินก่อนมื้อนี้ โอ้ย แล้วลาภปากเลย ลาภปากคักๆ มื้อนี้ลาภปากคักๆ บ่มีผู้ใดมากินนำเลย กินอยู่ผู้เดียวนี่ครับ กิน นั่งกินกัน อบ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 อยู่ผู้เดียวนี่ล่ะ โอ้ย แซ่บแต่ไร เอากินไปนำก็เบิ่งไปนำ กินไปนำ ยำไปนำเลยนะครับ โอ้ย มันคือกรอบคือนั่นคักแท้ เสด็จนี่นะครับ อันนั้น ทั้งฮ้อนบาดเหนียว เพราะว่าออกจากอันโอ่งใหม่ๆ เนาะครับ ก็เลยฮ้อนจักหน่อย ก็เลยค่อยกินค่อยจับเอา เดี๋ยวมาเป็นน้ำมันฮ้อนหลายกว่าเก่านะครับ กัดเข้าปากยามใดนี่ โอ้ย ดังกวบๆ กันเนี่ย เนื้อหนัง เนื้อข้างในนี่ นิ่มแบบดุ้งว่ากระดูก เนื้อนี่บ่ติดกระดูกเลยครับ มันได้อบเลยโนะ โอ้ย หนังอันนี้เป็นหมู เป็นขาหมูขาหน้านะครับ ที่เอามาอบมื้อนี้นะครับ แล้วเฮาทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว เฮาก็มาหมักใส่เครื่องปรุง โน่นนี่นั่นใส่เข้าไป ได้ก็ใส่เข้าไปแหละ แล้วเฮาก็มาเข้าอบนะครับ ประมาณ 4 ชั่วโมงนะครับ มันจะได้กิน แต่เฮาอยากกิน เฮาบ่ต้องอบตะเว็นแน่ เฮามากินช่วงแลงคือเก่านะครับ กินผู้เดียว ลูกก็บ่มากวน เมียก็บ่มากวน โอ้ย มันได้คัก ได้ใจคัก มื้อนี้คัก ได้กินแบบสะใจคักอีหลี บ่มีถืกฝาหม้อกะละมัง บ่มีถืกฝาหม้อ บ่มีถืกกะละมัง โอ้ย นี่แหละครับ เรียกว่าความสุขในการกินนะครับ เอา ฉีกลงไป ฉีกออก ฉีกออก หม่องใดมันกรอบก็ฉีกออกนะครับ ฉีกออกมาจ้ำแจ่ว บู๊ย ถึงฮ้อนมือก็ได้ ฮ้อน ฮ้อนคักฮ้อนแน่ เอา จ้ำแจ่วลงไป แจ่วแบบสูตรแจ่วสูตรจวดเท่านี้ล่ะ อู้ย ยำจัง อ้วกพุ้นล่ะ โอ้ย อันนี้ โอ้ย ถึงฮ้อนบาดนี้ เอา ฮ้อนก็พร้อมกัน เอา สำหรับคลิปนี้บ่มีหยังหลาย สวัสดีครับผม